มิ้นเขินเลยเจอหลานภูผาทักเมื่อไหร่จะมีเปลี่ยนมาใช้เตชะณรงค์ ปลื้มหนักมากสำหรับนางเอกสาวหน้าหวาน มิ้นท์ชาลิดา ที่เรียนจบ ปริญญาโท หลักสูตรธุรกิจเทคโนโลยีและการจัดการนวัตกรรม สหศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อย หลังกัดฟันเรียนและทำงานในวงการไปด้วย ส่วนเรียนจบแล้วจะมีข่าวดีเรื่องแต่งงานกับหนุ่ม ภูผาเตชะณรงค์ที่คบหาดูใจกันมา 11 ปีเลยไหม เจ้าตัวยิ้มเขินก่อนจะตอบกลับมาว่า ใจเย็นใจเย็นยังไม่ได้คุยหรือมีแผนอะไรในตอนนี้ แต่แอบแย้มว่ามีหลานของฝ่ายชายชอบมาพูดว่าเมื่อไหร่อามิ้นจะมีเปลี่ยนใช้นามสกุล เตชะณรงค์สักทีแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้ ยังไม่เคยคุยเรื่องแต่งงานเลย